ออร์แกเนลล์ที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์และขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์ วัตถุประสงค์ของวิดีโอตอนนี้เพื่อให้ผู้ชมสามารถอธิบาย 1. ส่วนประกอบและการทำงานของ RER ไรโบโซม Golgi Complex และ Vesicle 2. ความสัมพันธ์ในการทำงานของ RER Golgi Complex และ Vesicle เพื่อทำให้เกิดการสังเคราะห์และขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์ การสังเคราะห์โปรตีนภายในเซลล์ต้องอาศัยออร์แกเนลหลายชนิด ออร์แกเนลแต่ละชนิดมีบทบาทต่อการสังเคราะห์โปรตีนแตกต่างกัน เช่น ไมโทคอนเดรียเป็นออร์แกเนลที่เปรียบเหมือนแหล่งของพลังงาน โดยเก็บพลังงานที่ได้จากการสลายสารอาหารในรูปของโมเลกุลพลังงานสูง คือโมเลกุลของ ATP ที่สามารถสลายพันธะในโมเลกุลให้ได้พลังงานมาใช้ในกิจกรรมต่างๆของเซลล์ ในขณะที่คลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานที่ได้จากแสงให้อยู่ในโมเลกุลของน้ำตาล โปรตีนที่สร้างขึ้นโดยกระบวนการแปลรหัสของสาย mRNA ในไซโทพลาซึมจะทำหน้าที่ต่างๆอยู่ภายในเซลล์ แต่เซลล์ก็สามารถสังเคราะห์และขนส่งโปรตีนออกไปนอกเซลล์เช่นกัน โดยใช้ออร์แกเนลบางชนิดช่วยในการสังเคราะห์และขนส่งโปรตีนที่สังเคราะห์ได้ออกไปนอกเซลล์ ออร์แกเนลเหล่านี้ได้แก่ Endoplasmic Reticulum ชนิดหยาบ หรือ Rough Endoplasmic Reticulum Golgi Apparatus และ Vesicle การทำงานของ Rough Endoplasmic Reticulum Rough Endoplasmic Reticulum มีลักษณะเป็นถุง เรียงตัวซ้อนกัน และมีช่องว่างของแต่ละถุง เชื่อมติดกันเป็นร่างแหของช่องว่าง ที่แยกตัวออกจากไซโทพลาซึม เรามักพบ Rough Endoplasmic Reticulum อยู่ใกล้ๆกับนิวเคลียส โดยมีช่องว่างของ Rough Endoplasmic Reticulum เชื่อมต่อกับช่องว่างของเยื่อหุ้มนิวเคลียส Rough Endoplasmic Reticulum จะมีไรโบโซมเกาะอยู่บนผิวด้านนอกจำนวนมาก ไรโบโซมเหล่านี้ทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีนที่จะส่งออกไปนอกเซลล์ โดยการสังเคราะห์โปรตีนเข้าไปในช่องว่างของ Rough Endoplasmic Reticulum โปรตีนบางชนิดอาจถูกเติมหมู่น้ำตาลเข้าไปในโมเลกุล โดยเอนไซม์ที่อยู่ภายใน Rough Endoplasmic Reticulum การเติมหมู่น้ำตาลเหล่านี้มีความสำคัญต่อการทำงานของโปรตีนเหล่านี้ในสิ่งมีชีวิต โปรตีนที่สังเคราะห์ขึ้นใน Rough Endoplasmic Reticulum จะถูกส่งต่อไปยังออร์แกเนลถัดไป คือ Golgi Apparatus โดยบรรจุอยู่ในออร์แกเนลที่เรียกว่า Vesicle กระบวนการสร้างเวสิเคิลเริ่มจากเยื่อหุ้มของ Rough Endoplasmic Reticulum จะค่อยๆโป่งออก และส่วนที่ยึดอยู่กับเยื่อหุ้มจะค่อยๆคอดเข้าหากัน โครงสร้างของลิพิด bilayer ของเยื่อหุ้มตรงส่วนที่คอดของเวสิเคิลจะรวมตัวกันทำให้เวสิเคิลเป็นอิสระหลุดออกจากเยื่อหุ้มของ Rough Endoplasmic Reticulum จะเห็นว่าโปรตีนบางโมเลกุลที่สังเคราะห์ขึ้นในช่องว่างของ Rough Endoplasmic Reticulum จะถูกบรรจุอยู่ในช่องว่างของเวสิเคิล เวสิเคิลที่เป็นอิสระจะเข้าไปรวมตัวกับเยื่อหุ้มของ Golgi Apparatus พร้อมกับพาเอาโปรตีนที่อยู่ข้างในไปด้วย การทำงานของ Golgi Apparatus Golgi Apparatus ประกอบด้วยโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นถุงแบน มีเยื่อหุ้ม เรียงตัวซ้อนกันหลายชั้น ตรงช่วงกลางของโครงสร้างที่คล้ายถุงจะอัดกันแน่นและแบนกว่าด้านข้าง ซึ่งมีลักษณะโป่งออกเล็กน้อย เวสิเคิลจะรวมตัวเข้ากับเยื่อหุ้มของ Golgi Apparatus โดยการรวมตัวระหว่างเยื่อหุ้มของเวสิเคิลและเยื่อหุ้มของ Golgi Apparatus โปรตีนที่อยู่ในเวสิเคิลก็จะถูกปล่อยเข้าไปในช่องว่างของ Golgi Apparatus ภายใน Golgi Apparatus จะมีเอนไซม์ที่คอยปรับแต่งโปรตีนที่จะปล่อยออกไปนอกเซลล์ให้อยู่ในรูปของโปรตีนที่พร้อมจะทำงานได้ เช่น เติมโมเลกุลของน้ำตาลให้กับโมเลกุลของโปรตีนเพิ่มเติม หรือปรับเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำตาลที่ได้จาก Rough Endoplasmic Reticulum โปรตีนที่ถูกปรับแต่งแล้วจะถูกขนส่งออกไปนอกเซลล์ โดยบรรจุเข้าไปในเวสิเคิล เช่นเดียวกับการขนส่งโปรตีนออกจาก Rough Endoplasmic Reticulum จากภาพจะสังเกตเห็นว่าเวสิเคิลที่จะขนส่งไปยังนอกเซลล์จะหลุดออกจาก Golgi apparatus ในด้านตรงข้าม กับบริเวณที่เวสิเคิลจาก Rough Endoplasmic Reticulum เข้ามารวมตัวกับ Golgi apparatus เวสิเคิลที่หลุดออกจาก Golgi apparatus จะไปรวมตัวกับเยื่อหุ้มเซลล์ และปล่อยโปรตีนที่อยู่ในช่องว่างของเวสิเคิลออกไปนอกเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์และโปรตีนที่แทรกตัวอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์ โปรตีนบางชนิดที่สังเคราะห์ขึ้นใน Rough Endoplasmic Reticulum อาจไม่ถูกสังเคราะห์เข้าไปในช่องว่างของ Rough Endoplasmic Reticulum โดยตรง แต่จะแทรกตัวอยู่ในเยื่อหุ้มของ Rough Endoplasmic Reticulum เมื่อเยื่อหุ้มของ Rough Endoplasmic Reticulum หลุดออกไปในรูปของเวสิเคิล โปรตีนเหล่านี้จะถูกขนส่งไปยัง Golgi apparatus พร้อมกับเวสิเคิล และถูกส่งไปยังเยื่อหุ้มเซลล์ในที่สุด กระบวนการในการขนส่งโปรตีนออกไปนอกเซลล์จึงไม่เพียงแต่สังเคราะห์โปรตีนแล้วส่งออกไปนอกเซลล์เท่านั้น แต่ยังเป็นการขนส่งโมเลกุลของโปรตีนที่แทรกตัวอยู่ตามฟอสโฟลิพิดไปยังเยื่อหุ้มเซลล์ในรูปของเยื่อหุ้มเวสิเคิลซึ่งประกอบไปด้วยโมเลกุลของฟอสโฟลิพิดและโปรตีนเช่นเดียวกับเยื่อหุ้มเซลล์เช่นกัน ไลโซโซม นอกจากนี้เซลล์ยังใช้กระบวนการขนส่งโปรตีนในการสร้างออร์แกเนลที่เรียกว่าไลโซโซม ไลโซโซมจะถูกสร้างขึ้นจาก Golgi apparatus ด้วยกระบวนการคล้ายกับการสร้างเวสิเคิล แต่ไลโซโซมจะคงอยู่ภายในเซลล์ไม่ไปรวมตัวกับเยื่อหุ้มเซลล์ โปรตีนที่บรรจุอยู่ในไลโซโซมจะเป็นกลุ่มของเอนไซม์หลายชนิดที่เกี่ยวกับการย่อยสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ทำให้ไลโซโซมสามารถย่อยสารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่หรืออาหารให้มีโมเลกุลเล็กลงก่อนนำไปใช้ใหม่ได้ หรือย่อยออร์แกเนลที่หมดอายุแล้ว เซลล์บางชนิดอาจใช้เอนไซม์ในไลโซโซมในการย่อยเซลล์หรืออาหารที่ถูกจับกินเข้ามาในเซลล์ให้เป็นสารที่มีโมเลกุลเล็กลง คำที่ควรทราบ ไมโทคอนเดรีย คลอโรพลาสต์ Rough Endoplasmic Reticulum กอลจิแอปพาราตัส เวสิเคิล ไลโซโซม